Godzilla เห็นเห็นหรือใครว่าไม่จริงนะครับ เหมือนเป๊ะเลยครับ หลายๆท่านคงได้ดูนะฮะ Godzilla หนังการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ Godzilla มาอยู่ที่ แหลมโตนด ของอ่าวเอ่อของฝั่งอันดามันเกาะลันตากระบี่แล้วครับ มาดูก็ได้นะฮะ เจ้า Godzilla ยืนเด่นเป็นสง่าเตรียมบุกสู่ทะเลนี่แหละครับ รักษาชายฝั่งทะเลอยู่นะฮะติดกับประภาคารของทหารเรือ ที่แหลมโตนด สุดแนวชายฝั่งด้าน ตะวันตกของ เกาะลันตานะครับมาในเขตอุทยานแห่งชาติ เกาะลันตาสุดเขตก็จะเจอเจ้า Godzilla ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ริมทะเลอย่างนี้นะครับ แล้วแต่จินตนาการนะหรือใครเห็นเป็นอย่างอื่นก็ ว่ากันไปนะครับ แต่เราฟันธงว่ามันคือ Godzilla ดีๆนี่เอง ก็อตจิ ลุยเมืองไทย